ถ้าทุกครั้งที่ตาย คุณฟื้นใหม่ได้พร้อมกับความทรงจำเดิม ชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไง ยินดีต้อนรับเข้าสู่สารคดีโลกแฟนตาซี วันนี้ผมจะมาพูดถึงพลังสุดล้ำ พลังตายแล้วเกิดใหม่พร้อมกับความจำเดิม นี่คือความสามารถฟื้นคืนชีวิตหลังความตาย โดยยังจำทุกสิ่งจากชาติก่อนได้ครบถ้วน ตั้งแต่ความรู้ ทักษะ ไปจนถึงความลับทั้งหมด ทำให้ผู้ใช้สามารถเรียนรู้ เติบโต และวางแผนใหม่ได้ไม่สิ้นสุด บางตำนานระบุว่าต้องตายภายในเงื่อนไขเฉพาะ เช่น อายุขัยครบ หรือหัวใจหยุดเต้นอย่างแท้จริงก่อนพลังจะทำงาน และการเกิดใหม่จะใช้เวลาตั้งแต่ไม่กี่วินาทีไปจนถึงหลายปี ขึ้นกับกฎของโลกนั้นๆ ข้อดีคือ เป็นอมตะทางประสบการณ์ ยิ่งเกิดใหม่มากครั้ง ก็ยิ่งมีความรู้และทักษะล้ำลึก แต่ข้อเสียคือ ความทรงจำทับซ้อนอาจทำให้จิตใจสับสน เหงา หรือสูญเสียตัวตนเดิม และบางโลก ผู้ที่มีพลังนี้อาจจะถูกตามล่าเพราะเกรงกลัวพลังนี้ พลังนี้เหมาะกับการวางแผนระยะยาว การสืบทอดความรู้ หรือการแก้เกมที่ต้องใช้เวลาหลายชีวิต แต่ไม่เหมาะกับผู้ที่หวังมีชีวิตที่สงบ เพราะการเวียนเกิดซ้ำซ้อน กลายเป็นภาระที่ไม่มีวันจบ